นิยายเสียง เรื่อง เหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดย ธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 11 ตอน อยู่ในอ้อมกอดชีคซาริม ดวงอาทิตย์ลดความร้อนแรงลงในช่วงเย็น แสงแดดที่เห็นจัดจ้าจนชินตา เริ่มเปลี่ยนไปในทางตรงกันข้าม สายลมอ่อนๆ โชยชายพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง เส้นผมดำขลับปลิวสวัยละแก้มขาว ณภัทรเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ วันนี้เธอออกไปสืบหาเจ้าสามวายร้ายนั่น แต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆ จนรู้สึกท้อและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร คนที่นี่ไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ คงเกรงว่าเธอเป็นพวกผู้ที่ไม่หวังดีต่อโอมาสกัส ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะปกป้องพวกเดียวกัน ความเมื่อยล้าจากการนั่งทำงานอยู่เป็นเวลานาน หญิงสาวลุกขึ้นแล้วชูมือทั้งสองข้างขึ้น จากนั้นก็บิดลำตัวอย่างช้าๆ และนึกถึงร้านนวดแผนโบราณที่เคยไปใช้บริการ หากว่าถูกบีบนวดจากผู้ที่มีความชำนาญก็จะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ดอกไม้ที่อุทยานก็สวยดีนะ มีสวนหินด้วย จัดแบบนี้เหมือนกับว่าจัดสวนแบบฝรั่งเศสเลย ลองเข้าไปดูซิ คงไม่มีใครห่วงห้ามหรอกนะ ความงามจากดอกไม้ในอุทยานเรียกร้องให้ณภัทรไม่อาจอยู่ในตำหนักได้ ร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อยืดสีขาวแขนสั้น กับกระโปรงยาวบานแบบยิปซี สีน้ำตาลเข้ม ประดับด้วยหินและเลื่อมต่างๆ ช่วยให้เป็นชุดที่ดูดีไม่น้อย เธอผ่านนางกำนัลที่มาคอยรับใช้ ซึ่งอยู่ด้านนอก และด้านนอกทหารสี่นายเดินลาดตระเวนสลับกันไปมา เมื่อเห็นเธอต่างก็ยิ้มให้ ซึ่งเธอก็ยิ้มตอบเช่นเดียวกัน ดอกไม้แปลกๆ เราไม่เคยเห็นมาก่อน ทำไมถึงสวยอย่างนี้นะ ทั้งสีและรูปทรง กลิ่นหอมอีกด้วย ตรงโน้นเป็นสวนหิน จัดวางเอาไว้ เป็นชั้นลดหลั่นตามลำดับ แทรกแซมด้วยต้นตะโกดัด เข้ามาอยู่ในที่ตรงนี้แล้ว เราสบายใจจัง ความสวยงามและละลานตา ภายในอุทยานเรียกความสนใจได้ไม่น้อย หญิงสาวโผจากมุมโน้นไปมุมนี้ แล้วนั่งบนก้อนหินอันแข็งกระด้าง แต่ก็เย็นสบายเมื่อเจอกับดอกไม้สวย ส่งกลิ่นหอม ณภัทรไม่รอช้าที่จะโน้มตัวลงมาแล้วสูดกลิ่นด้วยความชื่นใจ ผู้ที่สูงศักดิ์มากด้วยบุญวาสนา มีชีวิตที่น่าอิจฉาจริงๆ ได้อยู่สุขสบาย มองไปทางไหนก็มีแต่สบายตา สบายใจ ถ้าเป็นเราล่ะ คงจะสุขไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย หญิงสาวคิดไปเรื่อยเปื่อย ทั้งที่รู้ว่าไม่อาจเป็นจริงได้ ผู้หญิงธรรมดาสามัญอย่างเธอ คงไม่มีวาสนาได้เข้ามาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในพระราชวัง ซึ่งวันๆไม่ต้องทำอะไร มีแต่คนคอยรับใช้และคอยดูแลไม่ห่าง อยากกิน อยากได้ แค่เพียงเอ่ยปาก ก็จะสมใจตามสิ่งที่ปรารถนา แค่ได้มาอยู่ชั่วคราว ก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้ว ณภัทรเอ๋ย อย่าหวังอะไรที่สูงเกินหลักเลยนะ เราต้องเจียมตัวว่ามีแต่ตัว ไปดูดอกไม้ตรงนั้นดีกว่า สวยมากเลยนั่นน่ะ ทันทีที่เห็นดอกไม้สีเหลืองอมส้ม ดอกโตปลูกอยู่มุมหนึ่งของอุทยาน หญิงสาวไม่รอช้าวิ่งไปด้วยความเร็ว แต่แล้วเธอก็ต้องเบรกจนตัวโก่ง เมื่อใครบางคนโผล่พรวดออกมาจากหลังต้นไม้จนเกือบจะชนกับเธอ อุ๊ย ขอโทษค่ะ หญิงสาวอุทานด้วยความตกใจ พร้อมกับกล่าวคำขอโทษทันที ครั้นเงยหน้าขึ้นมา หัวใจแทบหยุดเต้น เลือดในกายเย็นเฉียบ จนหมดสิ้นเรี่ยวแรง ไปเสียดื้อๆ บุรุษรูปงามที่ยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้า คือต้นเหตุทำให้หญิงสาวแทบจะกลั้นใจตายเสียเดี๋ยวนั้น กระทั่งเรือนร่างโอนเอ็นส่วนเซทำท่าจะล้มลง ชีคซาลิมบินซาลาด ณภัทรเอ่ยออกมาเบาๆ ด้วยเสียงเบาหวิว และแล้วจู่ๆหน้ามืด ลมหายใจติดขัด มือเท้าเย็นเฉียบ ขาทั้งสองข้าง สิ้นแรงไปเสียดื้อๆ ร่างงามจึงร่วงรูดลงไปที่พื้นอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า พระองค์ตรัสด้วยความตกใจ และพระกรแข็งแรงก็โอบตวัดรัดร่างงามเข้ามา หาพระองค์ด้วยความเร็ว และใบหน้างามซบลงอยู่ที่พระอุระ กลิ่นหอมอย่างประหลาดได้บังเกิดขึ้น กลิ่นนี้มาจากไหน หญิงสาวรู้ว่าไม่ใช่กลิ่นดอกไม้อย่างแน่นอน คงเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่โชยออกจากพระวรกายชีคหนุ่ม ผู้กำลังก้าวขึ้นนั่งบัลลังก์แห่งโอมัสกัต ณภัทรขมวดคิ้วไล่ความมึนงงทั้งหมดให้ออกไป และส่ายศีรษะไปมา หญิงสาวสูดลมหายใจแรงๆเมื่อถูกประคองให้นั่งลงบนเก้าอี้เหล็กสีขาว ไม่สบายหรือเปล่า หม่อมฉันขอพระราชทานอภัยเพคะ เธอเป็นอะไร จู่ๆทำท่าเหมือนจะเป็นลม ก็คงอย่างนั้นเพคะ หม่อมฉันดีใจที่พระองค์ทรงพระเมตตา ช่วยเหลือก่อนที่หม่อมฉันจะล้มลงไปกองที่พื้นเพคะ หญิงสาวไม่สันทัดในการใช้คำราชาศัพท์ อาศัยพูดน้อยเข้าว่าชีคซาลิมบินซาราสพิจารณาหญิงสาวที่รู้ว่าชื่อนภัสด้วยสายพระเนตรเข้ม รู้ว่าเธอเป็นต้นเหตุทำให้พระอนุชาแข็งข้อและกระด้างกระเดือง กล้าพาเข้ามาพำนักอยู่ในตำหนักส่วนพระองค์ เธอสวยและมีลักษณะดี คิดว่าเธอคงจะเอาจุดเด่นของตัวเอง มาหลอกล่อชีคอาลีบินซาลาดให้ลุ่มหลง นับว่าเป็นผู้หญิงอันตรายอย่างมาก บางทีเรื่องเมื่อครู่ เธออาจจะแกล้งเป็นลมเพื่อเรียกร้องความสนใจ จากพระองค์ก็ได้ หญิงสาวคนนี้จะทำให้พระองค์ตกหลุมพรางแห่งเสน่หาอีกคน พระองค์ไม่ใช่ผู้ชายที่เห็นแก่ความงามของเปลือกนอกมนุษย์ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว เธอเข้ามาในอุทยานทำไม หม่อมฉันเห็นดอกไม้สวยดี ก็เลยถือวิสาสะเข้ามาเพคะ หากว่าทำให้พระองค์ขัดเคืองแล้วก็ขอพระราชทานอภัยด้วยเถิด เราไม่หวงหรอก หากว่ามีคนเข้ามาชมอุทยาน แต่เวลานี้ไม่เหมาะ มันใกล้มืดแล้ว ผู้หญิงไม่ควรออกมาเดินเพ่นพ่าน หลังพระอาทิตย์ตกดิน ผู้คนจะมองกันอย่างไร พระองค์ทรงตำหนิอย่างไม่เกรงใจ เพราะมีอคติกับเธอ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ว่าจ้องจะจับพระอนุชา ณภัทรถึงกับสะอึกนิ่ง ไม่กล้าพูด และเก็บซ่อนความไม่พอใจเอาไว้ จึงผละออกจากอ้อมกอด อันอบอุ่นและกว้างใหญ่ เธอจ้องหน้าพระพักตร์ขรึมค่อนไปทางบึ้งตึง ลักษณะท่าทางไว้ตัวมากจนเกินไป ต่างจากชีคอาลีบินซาราสอย่างสิ้นเชิง ถ้าหากว่าพระพักตร์ไม่คล้ายกัน เธอคงคิดว่าไม่ใช่พระเชษฐากับพระอนุชาที่คลานตามกันมา เค้กหรือเกินนะ ไม่เมื่อยหน้าหรือไง ขรึมอย่างนี้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือไงนะ หรือว่าต่อมยิ้มผิดปกติ ณภัทรตำหนิพระองค์ในใจ หากว่าพูดออกมา เธออาจจะได้รับโทษ สู้เก็บเอาไว้ในใจ แค่เพียงเท่านั้น กระนั้นพระองค์ก็มองด้วยอาการเมินๆ รู้หรือไม่ที่เราบอกว่าเป็นสตรี ไม่ควรออกมาเดินท่อมๆ ในเวลากลางคืนอย่างนี้ รับทราบเพคะ เมื่อรู้อย่างนี้ก็กลับไปซะ แล้วอย่าออกมาอีกนะ เวลานั้นหญิงสาวทั้งตกใจและโกรธ ชีคซาลิมบินซาลาดอย่างที่สุด แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นอกจากนั่งนิ่งราวกับรูปปั้น พระองค์จ้องอยู่ชั่วครู่ แล้วจากไปด้วยความขัดเคือง ทิ้งณภัทรเอาไว้เพียงตามลำพัง ท่ามกลางความมืดที่เริ่มโรยตัวเข้ามา แม้ว่ามีแสงไฟ แต่ก็เปิดเพียงไม่กี่ดวง ความสว่างแค่เพียงริบหรี่เท่านั้น ณภัทรเจ็บปวดเหลือเกิน คิดไม่ถึงว่าชีครูปงามจะตำหนิได้ถึงเพียงนี้ ณภัทรกำมือทั้งสองข้างเข้าหากันจนแน่น แล้วลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยอาการเซนิดๆ พระองค์ทรงร้ายนักนะ สองเท้าที่กำลังจะก้าวเดินมีอันต้องหยุดชะงัก เมื่อเห็นหญิงสาวรูปร่างสวย ความสูงเทียบเท่ากับเธอพรวดพราดเข้ามาขวางหน้า เวลานี้ไม่หวาดกลัวแต่อย่างใด และสามารถควบคุมสติได้ดี จากแสงไฟกลมสีขาวที่ทอแสงอยู่ข้างๆ รู้ว่าเป็นแดเนีย หญิงผู้เป็นคู่หมายในชีคแห่งโอมาสกัต ยิ้มที่เห็นแล้วก็รู้ว่ากำลังถูกย้ำหมิ่นอย่างแรง ผู้หญิงคนนี้ไม่มีความเป็นมิตรเอาเสียเลย จากลักษณะท่าทางรู้ว่าไม่ใช่เรื่องดี ร่างงามที่ขยับเข้าหาอย่างกลางๆ ณภัทรยังคงตรึงเท้าอยู่กับที่ ไม่มีความหวาดหวั่นแม้แต่น้อย ฮะ น่าขันเสียจริง คุณพูดกับใคร หญิงไทยถามเสียงแข็ง ไม่แม้จะสบตา เดเนียโกรธจนแทบเต้น ในเขตพระราชฐาน ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าต่อกร และอวดดีกับเธอเท่าผู้หญิงคนนี้เลย หญิงสาวจึงจับจ้องใบหน้างามในความสลัว จนเห็นดวงตาเครียดขมึง และส่งพลังแห่งความชิงชัง ออกมาอย่างชัดเจน ณภัทรยังคงยืนนิ่ง ไม่สะดุ้งสะเทือน ทำท่าจะเดินออกไป ทว่าแดเนียสกัดขวางทางเอาไว้ ด้วยเจตนาอันธพาล ถอยไป ฉันจะกลับ ไม่ได้ จนกว่าจะพูดกันให้รู้เรื่อง นี่คุณ ฉันจำได้ว่าไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนเลยนะ และไม่ต้องการที่จะรู้จักด้วยซ้ำ อ้า อวดดีที่สุด ถือดียังไง ถึงกล้ามาพูดอย่างนี้กับฉัน ท่าทางโกรธจนไม่สามารถระงับอารมณ์เอาไว้ได้ เสียงที่แผดออกมานั้น แสบแก้วหู จนณภัทรต้องยกมือขึ้นปิด และแสดงท่าทางรังเกียจออกมา แดเนียเห็นดังนั้น ถึงกับสั่นไปทั้งตัว มีอะไรก็พูดมา ไม่อย่างนั้นฉันกลับละ ก็ได้ ในเมื่อเมื่อครู่ ฉันเห็นเธอเป็นลม ฉันรู้ว่าเธอแกล้ง อะไรนะ ฉันเนี่ยนะแกล้งเป็นลม จะทำอย่างนั้นทำไม คุณไม่รู้อย่าพูดดีกว่า หากว่าพูดออกไปแล้วทำให้ถูกมองในแง่ลบ เธอว่าฉันอีกแล้วนะ ปากคอล้อร้ายเสียจริง ไม่มีความเป็นกุลสตรีบ้างเลย กากันอย่างนี้ คิดหรือว่าชีคซาริมจะพึงใจเธอน่ะ ความจริงที่ซ่อนไว้กลางใจของหญิงชาวโอมัสกัตพร่างพรูออกมา เธอไม่อาจกักเก็บความรู้สึกเอาไว้ได้ ณภัทรถึงกับผงะแล้วถอยหลังไปหนึ่งก้าวด้วยความตกใจ และไม่คิดว่าแดเนียจะพูดในสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุด และแสดงออกถึงจิตใจอันต่ำช้าและเลวทราม ผู้หญิงคนนี้สวยแต่เพียงรูปกายภายนอกจริงๆ แต่จิตใจสกปรกโสมมสิ้นดี ณภัทรทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้ดูถูกเหยียดหยาม จึงตอบโต้ออกไปด้วยถ้อยคำสะใจเช่นกัน อ๋อ คิดว่าฉันให้ท่าแล้วแสร้งทำมารยาเพื่อหลอกล่อให้พระองค์หลงไหลนะหรือ เฮ้อ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองเลยนะหยุดหยุดพูดได้แล้วนะ อย่างเธอแค่อาปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการที่จะเป็นสนมในชีคซาลิม ฉันมองไม่ผิดหรอกนะ หยุดความคิดต่ำๆได้แล้วนะ รู้แต่เพียงว่าเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า จะได้ไม่มีเรื่อง ฉันต้องการความสงบ ณภัทรตะโกนใส่หน้าอย่างสุดทน เธอไม่ต้องการที่จะเสวนา กับผู้หญิงคนนี้อีกต่อไป เดเนียเกิดอาการโกรธจนหัวซัดหัวเหวี่ยง พรุสวัสดเป็นภาษาอาหรับที่ณภัทรฟังไม่รู้เรื่อง แต่ณภัทรก็อโหสิกรรมไม่ต้องการที่จะรับรู้ใดๆทั้งสิ้น ทันทีที่เข้ามาในตำหนัก หญิงสาวอดคิดไม่ได้ว่าที่แดเนียโกรธและกล่าวหาเธอด้วยถ้อยคำรุนแรงนั้น คงเพราะอยากเป็นพระราชินีมากกว่า จึงหาทางกำจัดผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้ชีคซาลิมบินซาลาดจากการที่ได้ปะทะคารมกันในวันนี้ รู้ว่าเดเนียนั้นไม่ธรรมดา เป็นคนรักแรงโกรธแรง และสามารถที่จะทำอะไรร้ายๆ โดยไม่ไตร่ตรองให้ดี ณภัทรเห็นทีว่าจะต้องระวังตัวเอาไว้ให้มาก แม้ว่ามีชีคอาลีบินซาลาดคอยช่วยเหลือก็ตาม แต่พระองค์ก็ไม่ได้คุ้มครองโดยตลอด สิ่งที่เป็นความจริงก็คือ คนเผลอย่อมพลาดท่าแก่คนจ้องวันยังค่ำ ตั้งแต่ณภัทรและเพื่อนเข้ามาอยู่ในตำหนัก การออกไปสืบหาคนร้ายได้หยุดชะงักลงโดยปริยาย เพราะจะต้องติดตามชีคอาลีบินซาลาดที่ออกไปนอกพระราชวังแทบทุกวัน สารพัดงานที่พระองค์เสด็จเคียงคู่กับพระเชษฐา ณภัทรมีหน้าที่ทำข่าวและบอดี้การ์ดในเวลาเดียวกัน กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจก็กลับมาในสภาพเหนื่อยอ่อนจนแทบหมดสิ้นเรี่ยวแรง สิ่งที่ณภัทรหนักใจมากที่สุดก็คือ ระหว่างที่สองพระองค์เสด็จทำภารกิจต่างๆ ชีคอาลีบินซาลาด มักจะให้ความสนิทสนมแก่เธอมากกว่าคนอื่นๆ วันนี้เช่นกัน ขณะพักรับประทานอาหารกลางวัน พระองค์ถือจานสเต๊ะกุ้งมาให้ อะไรคะ สเต๊ะกุ้งไง อร่อยมาก เขาแกะเอาแต่เนื้อ หมักเครื่องเทศแล้วย่าง รับประทานกับอาจาดและขนมปัง ผมใส่จานให้นะ ไม่ ไม่ค่ะ ฉันทำเองได้นะคะ หญิงสาวร้องห้ามเสียงหลง เพราะรู้ว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาของอีกหลายคนที่จับจ้องมองเธอกับพระองค์ด้วยความสนใจ บางคนก้มลงซุบซิบกัน รู้ว่าคงไม่ใช่เรื่องดี เพียงเท่านี้ก็ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติมากพอแล้ว หากว่าปล่อยให้พระองค์วางกุ้งลงไปในจานคงเป็นที่โจทย์ขันไม่รู้จบ ทำไมคุณจะต้องเสียงดังขนาดนั้นด้วยล่ะผมมีความสุขที่ได้ทำให้คุณนะ อาลีคุณมีความสุขหวั่นเกรงสายตาผู้คนที่มองอย่าทำให้ฉันอึดอัดไปกว่านี้เลยนะ ขอร้องเถอะนะคำพูดที่หญิงสาวเอ่ยออกมาชีคอาลีบินซาลาดเกิดอาการสะอึกนิ่งงันไปชั่วครู่พระองค์มองหน้าเธอด้วยสายตาละห้อยและน่าสงสารผู้ที่เห็นต่างรู้ความหมายเป็นอย่างดีว่าพระองค์มีจิตพิศวาสต่อหญิงชาวไทยผู้เลอโฉมพระองค์พยายามที่จะเข้าใกล้ทำนู่นทำนี่ให้ทว่าเธอกลับปฏิเสธต่อความหวังดีและอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมถึงไม่เป็นตามที่ต้องการพระองค์จึงทรงพระราชดำเนินจากไปด้วยอาการเหงาหงอย มาลีเห็นดังนั้นจึงถอนใจออกมา และตบบ่าบอบบางของเพื่อนที่ยังคงรับประทานอาหารอย่างเงียบๆใจร้ายเกินไปหรือเปล่านะไม่หรอกเรารู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ เราไม่ต้องการให้คนมองว่าจับพระองค์เราไม่เคยคิดนอกเหนือจากความเป็นเพื่อนจริงๆเลยนะ เราเข้าใจว่าเธอรู้สึกอย่างไรอดทนไว้นะ รอให้เจอเบาะแสเจ้าสามคนนั่นแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันเสียทีเพื่อนสาวให้กำลังใจเต็มที่เพราะรู้ว่านภัสอึดอัดในการใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับพระอนุชาจึงพยายามหลบเลี่ยงต่อการเอาใจใส่เพราะหวั่นเกรงข้อครหาหญิงสาวที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองเช่นนี้รู้สึกนิยมชมชอบไม่น้อยในทางกลับกันถ้าหากว่าเป็นหญิงอื่นมีเจ้าชายรูปงามมาเอาใจอย่างนี้คงไม่ปล่อยให้หลุดมือสำหรับณภัทรแล้วไม่ใช่เช่นนั้นชีคซาลิมบินซาราดสุดทนต่อพฤติกรรมของพระอนุชา ที่แสดงต่อหญิงไทยรูปงามหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในเย็นวันหนึ่งทรงมีพระกระแสรับสั่งให้ชีคอาลีบินซาลาดเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ เสียงเคาะพระทวารดังขึ้นพร้อมๆกับเปิดออกโดยอาเมียองครักษ์ผู้ภักดี ชีคผู้สง่างามหันพระพักตร์ไปมองด้วยท่าทางเงียบขรึมพระอนุชาเห็นดังนั้นรู้ทันทีว่าพระเชษฐาคงมีเรื่องที่จะตำหนิอีกเช่นเคย แต่ก็ไม่ได้หนักพระทัยแม้แต่น้อย พระองค์โดนเสียชินกระทั่งถูกตำหนิว่าเป็นชีคที่ห่วงสนุกแค่เพียงอย่างเดียว